สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทบทวนเรื่องระบบย่อยอาหารครับ ระบบย่อยอาหาร คือระบบที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดของเราได้ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ ปาก ปากเป็นส่วนแรกของระบบย่อยอาหาร การย่อยอาหารเริ่มต้นที่ปาก เราจะใช้ฟันของเราตัดและเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กลง อาหารชิ้นเล็กๆ เหล่านี้คลุกเคล้ากับน้ำลาย ซึ่งทำให้อาหารอ่อนนุ่มและกลืนง่าย ลิ้นช่วยจัดอาหารให้เป็นก้อน กล้ามเนื้อที่โคนลิ้นจะดันอาหารให้เคลื่อนที่เข้าสู่หลอดอาหาร หลอดอาหาร หลังจากกลืนอาหารลงไปแล้ว อาหารถูกดันลงไปในท่อที่เรียกว่าหลอดอาหาร ซึ่งเชื่อมระหว่างปากกับกระเพาะอาหาร หลอดอาหารประกอบด้วยกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่ กล้ามเนื้อนี้ทำงานโดยอัตโนมัติเมื่ออาหารถูกกลืนลงไป และจะบีบตัวดันอาหารให้ลงไปตามท่อเข้าสู่กระเพาะอาหาร การบีบตัวนี้เรียกว่าการบีบรูดของผนังกล้ามเนื้อหรือเพอริสทาลซิส ซึ่งเกิดขึ้นตลอดทางของระบบย่อยอาหาร การบีบรูดของผนังกล้ามเนื้อนี้ทำให้อาหารเคลื่อนผ่านทั่วทั้งระบบ กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายถุง กล้ามเนื้อสามชั้นที่แตกต่างกันคลุกเคล้าอาหารไปรอบๆ ทำให้อาหารหมุนในทุกทิศทุกทาง และช่วยให้อาหารแตกสลาย ผนังบุกระเพาะอาหารเป็นรอยพับ ซึ่งทำให้กระเพาะอาหารขยายออกได้เมื่อมีอาหารเข้าไปข้างใน ในกระเพาะอาหารมีเอนไซม์พิเศษ ซึ่งจะตัดโปรตีนชิ้นใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เอนไซม์ชนิดนี้สร้างขึ้นในเนื้อเยื่อบุผิวของกระเพาะอาหาร ซึ่งแยกโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนสายเล็กๆ ลำไส้เล็ก เมื่ออาหารออกจากกระเพาะอาหารแล้วจะเข้าไปอยู่ในลำไส้เล็ก ในลำไส้เล็กนั้นถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือดูโอดีนัม เจจูนัม และไอเลียม ดูโอดีนัมมีการย่อยมากที่สุด เจจูนัมมีการดูดซึมมากที่สุด และไอเลียมมีความยาวมากที่สุด ที่ลำไส้เล็กมีเอนไซม์หลายชนิด ซึ่งเข้ามารวมกับอาหาร เอนไซม์เหล่านี้มาจากอีกอวัยวะหนึ่งเรียกว่าตับอ่อน เอนไซม์เหล่านี้ช่วยย่อยอาหารให้เป็นชิ้นเล็กยิ่งขึ้น ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายขนนก และมีท่อเชื่อมต่อกับลำไส้เล็ก ในตับอ่อนมีเอนไซม์3ชนิดที่แตกต่างกัน เอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรต ซึ่งจะย่อยคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลสายเล็กๆ เอนไซม์ย่อยโปรตีนชนิดต่างๆ ย่อยสายกรดอะมิโนให้เป็นสายที่เล็กกว่าเดิม เอนไซม์ย่อยไขมัน และของเหลวสีเขียวจากตับที่เรียกว่าน้ำดี ย่อยไขมันให้เป็นชิ้นเล็กๆ ลำไส้ใหญ่ หลังจากที่อาหารไปในลำไส้เล็กและถูกดูดซึมไปบางส่วนแล้ว ที่เหลือจะผ่านเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ อาหารทุกชนิดมีส่วนที่ไม่สามารถถูกดูดซึมและนำไปใช้ได้ ส่วนที่ย่อยไม่ได้ส่วนหนึ่งคือเส้นใย อาหารส่วนที่ย่อยไม่ได้ทั้งหมดจะเคลื่อนไปตามลำไส้เล็กและเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นั้นไม่มีการย่อย แต่จะมีการดูดซึมวิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ ลำไส้ใหญ่มีแบคทีเรียที่ชื่ออีโคไล จะสร้างวิตามิน B12 และวิตามิน K ขอบคุณที่รับชมนะคะ